โยมก็ มางานเจดีย์เนาะได้มาบูชาพระบรมสารีริกธาตุได้ยกฉัตรเจดีย์อ่ะเดี๋ยวเราถามหมอวาวกับ แบงค์หน่อยว่าวัน ที่เรายกเจดีย์ยกฉัตรกัน ความรู้สึกในการเจริญกุศลและปลาบปลื้มใจของ ของพวกโยมทั้งสองคนมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง รู้สึกชอบตรงไหนที่สุดหรือว่าทำตรงไหนที่มันเป็นอปราปราเจตนาที่เรานึกทีไรเราชื่นใจ เอา แบงค์ก่อนแล้วกันเนาะ
ผมนะครับก็ ก็ที่ชื่นใจจริงๆแล้วก็ก็เกิดก่อนก่อนวันงานนะครับ สักหนึ่งวันก็ที่ได้มาช่วยที่วัดนะครับ ในการตัดแต่งต้นไม้เพื่อที่ปรับทัศนะให้ภายในงานมันดู น่ารื่นรมนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยได้ใช้รถยนต์ส่วนตัวในการ ไปซื้อของ นะครับแล้วก็ซื้อวัสดุเพื่อมาใช้ในการสร้าง หรือว่าเป็นองค์ประกอบให้กับกุฏิแก่พระเถระ ซึ่งตอนนั้นน่ะไม่ไม่ได้รู้หรอกครับว่า กุฏิอุปกรณ์ที่ซื้อเนี่ยมาเพื่ออะไรแต่ พอมาถึงวัดแล้วก็ได้รู้ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มาเพื่อสร้างให้พระเถระก็รู้สึกปลื้มปิติใจเหมือนกันครับแต่ก็ยังไม่ได้ปลื้มปิติมากนะครับ เท่ากับวันงานจริง ซึ่งวันงานจริงเนี่ยมาตั้งตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ถึงมาถึงประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดโมงนะครับก็รู้สึกว่าญาติโยมเยอะมาก ญาติโยมเยอะมากแล้วก็แต่ละคนมาเนี่ยก็มีทั้ง รอยยิ้มบางคนมาเตรียมอาหาร มาเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้มา กินกันในช่วงเช้า ที่สำคัญจริงๆก็คือ ได้เห็นรอยยิ้มและความสามัคคีของแต่ละคน นะครับ รวมทั้ง ญาติโยมที่มาด้วยกุศลและความตั้งใจจริงๆทั้ง วน วนรอบพระเจดีย์และช่วยกันชักชักช่อฟ้าขึ้นอะไรครับ
อืม
ก็ ชักฉัตรขึ้น
อืม
ก็รู้สึกว่าปิติตรงนี้ ยิ่งปิติไปใหญ่เลยก็คือหลังจากที่งานเราได้ ได้ ฟังในบทสนทนาที่เป็นคำน้ำตาจากอะไรยิ่งรู้สึกถึงความเข้าใจว่าอย่างแท้จริงว่างานเนี้ยมันไม่ใช่งานที่จัดมาง่ายๆแต่ละคนที่มาช่วยเป็นแต่ละส่วนเนี่ยทำให้งานเนี้ยมันเสร็จได้พิธีเนี่ย มันมันยากนะครับ ยากมากๆแล้วบางคนที่เขาไม่ได้มาแต่เขาตั้งใจมา เนี่ยก็มีอีกหลายท่าน
อืม
นะครับก็เลยซาบซึ้ง ยิ่งได้ยินเสียงของหลวงพี่หนึ่งที่มาบรรยาย แล้วกล่าวสรุปเนี่ย ยิ่งลึกซึ้งเข้าไปใหญ่ ยิ่งรู้สึกซาบซึ้งว่า แรง ที่เรารู้สึกความสุขหรือว่าอธิษฐานจิตหรือกุศลจิตนะตอนนั้นนะ มันสำคัญ มันไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงครับว่า จิตที่เมตตาหรือว่าจิตที่แห่งกุศลนะมันสามารถที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวในยามที่เราไปประสบความทุกข์ก็ขอให้คิดถึง ภาวะนะตอนนี้ที่เราได้ร่วมกันสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่
จริงๆไม่ค่อยได้มาช่วยงานเท่าไหร่มาแต่วันงานอย่างเดียว ค่ะแต่ว่าตอนแรกที่มาก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โหแบบมันเปลี่ยนไปเยอะมากมันสวยขึ้นเยอะเลยจากตอนแรกที่มาแรกๆคือแบบมันแห้งแล้งไปหมด ตอนนี้ก็ดูแบบ มีหญ้ามีเจดีย์อะไรสวยงาม ในวันงานเนี่ยค่ะย้อนไปตอนแรกก็ เอ่อคิดว่าจะมาไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าติดงานวันอาทิตย์พอดี ค่ะก็
ได้มาถึงได้มา
หลวงพี่หนึ่งหลวงพี่เอกก็คือส่งกำหนดการส่งมาชวนแต่ก็ไม่ได้รับปากไปเพราะว่า คิดว่ามาไม่ได้สุดท้ายก็พอพอไปวันอาทิตย์ที่ไป ที่คลินิกก็ขอดูตารางอาทิตย์หน้าเออก็เหมือนไม่ได้เยอะมากก็เลยบอกเขาให้ช่วยเลื่อนคนไข้ไปหน่อยได้ไหมไปช่วงบ่ายอย่างเงี้ยค่ะอืมก็เลย มีโอกาสว่าได้มาพอได้มาเสร็จก็โทรไปชวนแม่ แม่ก็ดีใจ ว่าเออได้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกพรฟ้าว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกันนะคือลูกก็ดูตื่นเต้นทุกคนดูแบบ ดีใจจากการที่เราสามารถเลื่อนได้แล้วก็สามารถพาทุกคนมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจตั้งแต่ก่อนมาแล้วเนอะแล้วพอมาถึงก็ มาเห็น การจัด สถานที่เห็นสถานที่ทุกอย่างที่แบบถูกสร้างขึ้นมา จากที่เบื้องหลังที่เขาช่วยๆกันเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ อืมแบบอนุโมทนาในในความร่วมมือของทุกคนมากๆเพราะว่าเข้าใจว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะที่แบบจะมาขนาดนี้อะไรเงี้ย ค่ะเพราะว่าที่แบงค์มาทำมาแบงค์ก็มาเล่าให้ฟังแต่ก็ยังไม่ได้แบบมาเห็นจริง พอมาเห็นวันงานก็ ก็รู้สึกว่าทุกคนแบบ น่ารักอะเหมือนบรรยากาศเหมือนเป็นครอบครัวมากๆเลยค่ะทุกคนยิ้มแย้มให้กันทักทายกัน ทุกคนเลยแล้วก็ ในวันงานก็มีพระอาจารย์สมทบด้วย ก็ก็ เพิ่งได้มาในงานสร้างเจดีย์อะไรแบบเนี้ยที่นี่เป็นที่แรกทั้งชีวิตก็ไม่เคยจะแบบมางานสร้างวัดหรือมาอะไรเลยอย่างมากก็แค่ถวายสังฆทานเฉยๆพอมาเห็นตั้งแต่เริ่มแรกก็รู้สึกว่าเออโชคดีเนาะที่แบบ ได้มา ร่วม มีส่วนในการสร้างมีส่วนในการ เห็นได้ร่วมงานอะไรแบบนี้ตั้งแต่แบบเออยังอายุไม่มากอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีค่ะแล้วก็ ดีใจที่ได้มารู้จักหลายๆคนที่นี่เพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆมาบางคนก็มาทักเรายิ้มแย้มให้มาคุยเล่นกับพรฟ้า แล้วก็ ทุกคนก็มีแต่การให้แก่กันในงานนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกประทับใจ อิ่มเอม แล้วก็ได้พาแม่พาลูกมา เจอสิ่งแวดล้อมได้มาพามาทำบุญอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ
หลังจากที่งานเสร็จแล้วเนี่ยพอตัวผมน่ะได้รู้ว่า สิ่งที่มันมันมีมันมีหลังจากที่งานมันเสร็จเนี่ยมันมีคนที่หรือว่ามีบุคคลที่มีความสุขมากกว่าที่เราสุขอะเอออย่างเช่นพระอาจารย์หรือว่าหลวงพี่เองอะมีความสุข เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อความสุขที่ท่านที่ท่านได้หรือรอยยิ้มที่ท่านได้นะหรือความสำเร็จที่ประสงค์ตามที่ท่านประสงค์เนี่ย มัน มีอะไรหลายอย่างบางส่วนที่เกิดจากเราด้วยยิ่งทำให้เราปลื้มปิติเข้าไปใหญ่เลยครับ
พรฟ้าเหรอปลื้มกับเขาไหมเนี่ย เอาเดินไปแล้ว
เขามีความสุขมากค่ะแบบเดินเล่นทักทายทุกคนเดินเหมือนเป็นบ้านเขาเลยอ่ะเขาไม่สนใจพ่อแม่เดินไปทั่ว แล้วก็พระอาจารย์อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจที่แบบเออได้พาลูกมาแบบ เข้าวัดใกล้พระจะได้ไม่ห่างเหินกันไปอย่างเงี้ยค่ะ